สวัสดีครับ บอลแห่งช่อง bondz2run ฮะ วันนี้เรามีรองเท้า super shoe racing คู่ใหม่ฮะ นั่นก็คือเจ้า Nike Vaporfly Next %3 สำหรับเจ้า Nike Vaporfly ได้เข้ามาถึงรุ่นที่ 3 แล้วสำหรับรีวิวในช่องบอนทูรันในวันนี้จะเป็นการรีวิวข้อดีข้อเสียของเจ้า Next% 3 กันก่อนที่เราจะเข้าไปรีวิวนั้นสำหรับผู้ติดตามหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อรับชมในคลิปถัดไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวข้อดีข้อเสียของเจ้า Next% 3 เรามาดูสเปคคร่าวๆของเจ้า Next% 3 กันครับสำหรับเจ้า Next% 3 เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าเป็น Major Change ในการปรับสมดุลครั้งใหญ่ของเจ้า Next% และเป็นรองเท้าที่เป็นรองเท้าวิ่งที่ออกแบบมาใช้สำหรับแข่งขันตั้งแต่ระยะ fun run ไปจนถึงมาราธอนสำหรับเจ้า Next% 3 รุ่นนี้มีการปรับโฉมใหม่พร้อมกับสีสันที่โดดเด่นสวยงาม อย่างสีที่ผมเอามาให้ท่านผู้ชมรับชมนั้นก็คือสีของ Hyper Pink ฮะ บริเวณ Midsole Zoom X จะถูกดีไซน์ใหม่มีการเจาะคว้านที่เนื้อโฟมตรงด้านข้าง และตรงกลางจะถูกคว้านโฟมมองเห็นแผ่นคาร์บอนไฟเบอร์บริเวณตรงนี้ ส้นรองเท้าและลวดลายของ midsole ถูกปรับใหม่ทั้งหมดและบริเวณส้นเท้าไม่ได้มีปลายแหลมเหมือนรุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 นอกจาก midsole ใหม่แล้วเนี่ยจะมีการปรับสมดุลของตัวเอาโซบริเวณพื้นยางเป็นลายวอฟเฟิลมีการเจาะรูที่บริเวณยางลายวอฟเฟิลเป็นเนี่ยเห็นชั้นโฟมของ midsole ด้วยที่เป็นสีขาวส่วนผ้า upper เจ้า Next 3 เนี่ยถูกเปลี่ยนผ้ามาเป็น Flyknit กลับมาเป็น Flyknit แล้วนะฮะที่มาพร้อมกับรูระบายอากาศขนาดค่อนข้างใหญ่เลยใหญ่มากซึ่งไอ้รูที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย cotton bud สามารถสอดเข้าไปได้เลยรูใหญ่มาก หลังจากที่ผมได้ทดสอบเจ้า Next% 3 มาจนถึง 100 กิโลแล้วเนี่ย ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการวิ่งระยะไกลซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีไปใช้ลงคอร์ดบ้างเล็กน้อยฮะ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูว่า 100 กิโลเมตรแล้วสภาพของตัวรองเท้าและพื้นรองเท้าเนี่ยเป็นไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันฮะ นี่คือสภาพของ 100 กิโลเมตรฮะ ยังไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นเลย ก็ ผมว่าตัวเจ้า Next% 3 พื้นค่อนข้างทนนะฮะ ไอตัวขอบที่ผมชอบ มีรอยถลอก หลังจากที่ได้รีวิวมาหลายๆคู่ ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเริ่มถลอกเป็นส่วนแรกฮะ แต่ว่าตัว Next 3 เนี่ยยังไม่มีรอยถลอกใดๆเลยฮะ ก็ พื้นค่อนข้างทนกว่าตัว Vaporfly Next% 2 แล้วก็ตัว 1 ด้วยซ้ำฮะ คราวนี้เรามาถึงในเรื่องของข้อดีของรองเท้าเจ้า Next% 3 ในข้อที่ 1 เนี่ย ผมยกให้เรื่องน้ำหนักครับ น้ำหนักของเจ้า Next% 3 คู่นี้เนี่ยอยู่ที่ 172 กรัม ซึ่งมีความเบาเท่ากับ เรียกว่าเท่ากับตัว Streakfly ที่ผมได้รีวิวไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งน้ำหนักเบามาก หยิบมาจากรองเท้าครั้งแรกนี่คือ โอ้ คือน้ำหนักเขาค่อนข้างเบาครับ เบามาก เรามาดูข้อดีข้อที่ 2 กันครับผม ในข้อดีข้อที่2เนี่ยผมขอยกให้เรื่องการระบายอากาศครับของรองเท้าเจ้า Vaporfly Next% 3 เนี่ยที่มีรูขนาดรูระบายอากาศค่อนข้างใหญ่เนี่ยเพื่อนๆเห็นนะรูใหญ่มากข้างในจะเป็นข้างในรองเท้านี่ผมใส่ไอตัวกระดาษไว้เพื่อนๆเห็นกระดาษข้างในไหมใหญ่มากครับ แล้วก็บริเวณตัวใกล้ๆกับ midsole เนี่ยใกล้ๆกับ midsole ตรงนี้ก็รูขนาดใหญ่เท่ากันฮะดูอีกข้างหนึ่งฮะเนี่ยเพื่อนๆรูระบายอากาศค่อนข้างใหญ่มาก ซึ่งเท่าที่ผมทดสอบในระยะ 30 กิโลเมตรที่ใช้ Next Gen 3 เนี่ยปรากฏว่าวันนั้นด้วยเดือนเมษามีอากาศค่อนข้างร้อน แล้วก็ผมไปวิ่ง 30 กิโลด้วยรองเท้า Next Gen 3 ปรากฏว่าไม่มีเหงื่อในรองเท้าเลย แล้วก็รองเท้าเนี่ยเขาเรียกว่าระบายอากาศค่อนข้างดีแล้วเท้าไม่เปียก แล้วก็ไม่มีความอับชื้นใดๆเลยครับ เพราะว่าขนาดผมดื่มน้ำน้ำโดนที่เท้า น้ำก็ไม่ขังในรองเท้าก็ค่อนข้างดีมากเลย ระบายอากาศดีมาก ดีเยี่ยมเลยฮะคู่นี้ ข้อดีข้อที่ 3 ของผมเนี่ยผมขอยกให้กับเรื่องความทนทานของรองเท้าครับ รองเท้า Next% 3 เป็นรองเท้าที่มีความทนมากกว่ารุ่นที่ 1 และรุ่นที่2ฮะก็อย่างที่ผมให้เพื่อนๆได้เห็นสภาพการใช้งานที่ 100 กิโลเมตรแล้วไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้น แล้วก็พื้นค่อนข้างทนนะทนมาก เดี๋ยวจะลองรีวิวดูว่าคู่นี้เนี่ยมันจะใช้ได้ถึงกี่กิโลกันแน่ฮะ สำหรับข้อดีในข้อที่4เนี่ยของเจ้า Next% 3 เนี่ยผมยกให้เรื่องการใช้งานครับ การใช้งานเพื่อนๆอาจจะเข้าใจว่ารองเท้า super shoe เนี่ยคุณจำเป็นจะต้องวิ่ง pace เร็วเท่านั้นมันถึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุด แต่สำหรับเจ้า Next% 3 คู่นี้ไม่ใช่ เท่าที่ผมทดสอบเนี่ยเพื่อนๆสามารถวิ่งได้ตั้งแต่ pace ช้าๆอย่าง pace 8 pace 9 ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึง pace 4 เพื่อนๆยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมเลย คือเจ้าตัว คาร์บอนเนี่ยมีการตอบสนองคืน Energy Return เนี่ย มาค่อนข้างดี แล้วก็ใช้งานง่ายเหมาะสำหรับนักวิ่งทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่ไปจนถึงขาแรง ผมบอกได้เลยว่าเจ้า Next% 3 เนี่ยสามารถวิ่งได้ทุก pace เลยเหมือนไนกี้ตั้งใจจะเอาตัวเปกาซัสแล้วก็เอาความเบาของเจ้า Streakfly และมารวมกับความทนทานของ ตัว Alphafly 2 ใช้งานง่ายจริง สำหรับเจ้า Next% 3 เนี่ยของผมมีข้อดีจนถึง 5 ข้อ ในข้อที่ 5 เนี่ยจะเป็นเรื่องของการสวมใส่ฮะ เจ้า Next% 3 คู่นี้เนี่ยสามารถสวมใส่ได้ค่อนข้างง่ายครับ เพื่อนๆสามารถแกะเชือกแล้วปลดนิดเดียวสวมลงไปค่อนข้างง่ายมากเลย จบแล้วฮะสำหรับข้อดีทั้ง 5 ข้อของเจ้า Next% 3 คราวนี้เรามาดูในข้อเสียกันบ้างฮะว่าจะมีเรื่องใดบ้างที่ผมมองว่ามันยังไม่โอเคอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันฮะ สำหรับข้อเสียข้อที่ 1 ที่ผมเป็นความรู้สึกของผมเนาะผมมองว่าเป็นเรื่องของ หน้าผ้าที่มันกว้างขึ้นนะจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นข้อดีสำหรับบางคน แต่ว่าสำหรับผมอ่ะผมเป็นคนที่เท้าค่อนข้างแคบ ซึ่งไอตัว Next Gen 3 เนี่ยที่ผมลดไซส์มาเนี่ยก็เพื่อจะให้หน้าเท้ามันแคบลง จะได้สวมใส่ได้ไม่หลวมมากก็เนี่ยฮะเป็นข้อเสียของผมที่จริงๆมันน่าจะต้องใส่เบอร์เดียวกันเนาะสำหรับเพื่อนที่เขาเรียกว่าหน้าเท้ากว้างอยู่แล้วนะอาจจะไม่ต้องลดไซส์ก็ได้สำหรับผมเนี่ยคือผมหน้าเท้าแคบพอมาใส่ไซส์เดิมปุ๊บมันรู้สึกว่าไอตัวหน้าเท้าเนี่ยมันกว้างเกินไปฮะใส่ไม่ได้ครับก็เลยต้องลดไซส์ออกมา อันนี้เป็นข้อเสียข้อแรกที่ผมรู้สึก สำหรับข้อเสียของเจ้า Next% 3 ในข้อที่ 2 เนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของตัว Rocker Shape ครับ เพื่อนๆสังเกตตัวรองเท้าเนี่ยเจ้าตัว Next% 2 แล้วก็ตัว Next% 1 เนี่ยเขาทำออกแบบดีไซน์ออกมาเป็น Rocker Shape ที่มีข้างหน้า เขาเรียกว่าเหมือนม้าโยกเลยฮะ เวลาสวมใส่แล้วจะรู้สึกเหมือนเทไปข้างหน้าตลอดเวลา แต่พอมาเป็นเจ้า Next% 3 เนี่ยดูสิฮะเขาทำมาเหมือนกับเขาเรียกว่ามันไม่ rocker shape อะโดยที่รองเท้า super shoe ค่ายอื่นๆเนี่ยนะเขาออกแบบมาทำเป็น rocker shape เพื่อให้วิ่งได้ง่ายขึ้น แล้วก็เหมือนกับวิ่งได้ smooth ขึ้น เท่าที่ผมลองมาหลายๆแบรนด์ก็คือตัว Next% 3 เนี่ยเขามีการปรับใหม่เหมือนกับเอ๊ะพื้นเขาทำเหมือนกับเรียบๆอะฮะถ้าถูกปรับให้มาเป็น rocker shape น่าจะดีกว่านี้ไหมเพื่อนๆคิดว่าไงฮะสำหรับตัว rocker shape หรือว่าแบบนี้ดีแล้วสำหรับผมก็อยากให้มันเป็น rocker shape เหมือนเจ้ารุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2 เนี่ย มันน่าจะดีกว่า คราวนี้เรามาดูข้อเสียข้อสุดท้ายฮะที่ผมเจอวิ่งลงส้นฮะสำหรับเจ้า Next% 3 คู่นี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะผมลองวิ่งลงส้นแล้ว มันรู้สึกไม่ค่อยเด้งครับไม่ค่อยเด้งเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูภาพประกอบไปด้วย ก็ผมรู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยมันเด้งบริเวณหน้าเท้าหรือปลายเท้ามากกว่าตรงส้น ซึ่งพอเอาไปวิ่งลงส้นแล้วมันไม่มี energy return อ่ะก็เลยรู้สึกว่าไม่เหมาะกับคนที่วิ่งลงส้นเท่าไหร่นะฮะสำหรับเจ้า Next% 3 จบแล้วครับการรีวิวข้อดีข้อเสียของเจ้า Next% 3 เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลย โดยรวมแล้วสำหรับเจ้า Next% 3 ในความรู้สึกของผมเนี่ยรู้สึกว่ามันปรับโฉมใหม่มา ก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีข้อจำกัดในบางเรื่อง อย่างเรื่องไอ้ตัวหน้าผ้าเอง หรือว่าจะเป็นการวิ่งลงส้น มันเลยทำให้ไอ้เจ้า Next% 3 เนี่ยมันมีข้อจำกัดซึ่งไม่ได้รับความนิยมเหมือนกับรุ่น 1 รุ่น 2 มากเท่าที่ควร แต่สำหรับผมเนี่ยเจ้า Next% 3 เนี่ยก็ยังเป็นรองเท้า super shoe ที่เอาตรงเลยนะ ใส่ง่าย สวมง่าย แล้วก็ตอบสนอง Energy Return ได้เหมือนเดิมฮะ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่อาจจะต้องวิ่งปลายเท้าหรือเปล่านะเขาเรียกว่านักวิ่งหน้าใหม่ อาจจะถูกใจเจ้าคู่นี้ก็ได้ เพราะว่ามันสวมง่ายแล้วก็ใช้งานได้ง่าย เหมาะสำหรับการวิ่งทุก pace ก็ไม่ว่าจะเป็น pace ช้า pace เร็ววิ่งได้หมดเลย ตอนนี้เรามาดูคะแนนที่ผมจะให้เจ้าคู่นี้กันก็คือเต็ม 10 เลย ผมให้ Next% 3 9 คะแนนครับผมว่าไอตัว Next% 3 ยังตอบสนองได้ดีเหมือนเดิมฮะสำหรับผมนะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงที่ยังใช้งานเจ้าตัวนี้อยู่ ผมมองว่า super shoe ของค่าย Nike เองก็ไม่ได้แย่ลงนะ แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดบางส่วนนี่แหละ ที่มันอาจจะไม่หวือหวาเหมือนค่ายอื่นๆ หรืออาจจะสียังไม่โดนหรือยังไง เพราะว่าตอนนี้มันยังออกมาแค่ไม่กี่สีครับณวันที่ผมรีวิวอยู่ ยังไงฝากเพื่อนๆพิจารณาดูว่า Next% 3 ยังต้องมีไหมสำหรับผมมองแล้วว่าถ้าคุณเป็นคนที่รักในค่ายของสวู Next% 3 ต้องมีครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยหากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อรับชมในคลิปใหม่ของช่องบอนทูรันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขออนุญาต จบ การรีวิวเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ